ทุกท่านนะคะเอ่อ กรอกข้อมูลใน P ทู P Learning นะคะ เป็นระบบเก็บฐานข้อมูลนะคะ กระเป๋าของท่านเพื่อรับโปรโมชั่นต่างๆ ดังนั้นไปกรอกไว้นะคะ แล้วตั้งค่ากระเป๋าไว้ ไม่จำเป็นต้องไปไปจ่ายเงินหรือบริจาคหรืออะไรก็ได้นะคะ เป็นระบบเก็บฐานข้อมูลนะคะ ท่านใดที่เป็นผู้นำนะคะรบกวนส่งให้ทีมสาขาหน่อย เพราะว่า ส่งในห้อง Open Chat ไม่ได้ มันมันบล็อก คือเวลาส่งลิงก์อะไรเข้าไปอะค่ะ เดี๋ยวห้องโดนลบอีกนะคะ ดังนั้นฝาก ท่านผู้นำนะคะ ส่งต่อให้กับสาขาของท่านหน่อย ให้เขามาเก็บ record ข้อมูลในระบบ นะคะ ไปที่ตั้งค่า ใส่เบอร์โทรศัพท์ รับ โอ ที พี นะคะ แล้วกดเข้าไปในระบบตั้งค่า ใส่เลขกระเป๋าเก็บไว้ นะคะเมื่อมีโปรโมชั่นเดี๋ยวจะยิงเข้าไปในนั้นนะคะ นะฝากหน่อยนะคะ เรื่องนี้เพราะว่าหลายท่านก่อนหน้านี้นะคะ เรามีการให้เด็กโอนหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ มันเดี๋ยวมันเกิดปัญหาในอนาคตนะ เราไม่รู้หรอกมันคือเงิน นะคะ มันคือเรื่องเงินเงินทองทอง ดังนั้นถ้าผ่านระบบเต๋จะรู้เลยว่ามี transaction มีรายการเท่าไหร่ ตรวจสอบได้ผ่านจากระบบนะคะ ก็ขอความร่วมมือทุกท่านนะคะ ให้ กรอกข้อมูลหน่อยนะคะกรอกข้อมูลหน่อย สำหรับ ไว้ไว้ให้เต๋เองเวลาตรวจสอบข้อมูลว่า โอเค เดือนนี้เราจ่ายโปรโมชั่นไปเท่าไหร่นะคะ กี่เหรียญเรามีค่าโอนเท่าไหร่ แน่นอนเราต้องเก็บ record ไว้นะคะ เพราะเต๋เองก็ต้องรู้ว่าเออใช้จ่ายอะไรไปเท่าไหร่เนาะนะคะยังไงเราก็ฝากให้พี่ๆทุกท่านด้วยนะคะ ว่าให้ทีมสาขาเข้าไปกรอกข้อมูลหน่อยนะคะ ใน P ทู P Learning นะคะ เก็บเป็นฐานข้อมูลไว้ นะคะ